ครับสวัสดีครับผมวิรัตนะครับวันนี้วันหยุดนะครับพอดีไม่ได้มีการสอนหนังสือนะครับเนาะก็เลยถือโอกาสนะครับมาที่บ้านหลังสุดท้ายของน้องหมาจรจัดนะครับที่หัวหินนะครับอยู่ที่ตำบลหินเหล็กไฟนะครับนะฮะก็มี คุณแม่โมกับคุณพ่อเพชรเนี่ยนะครับได้ช่วยเหลืออุปการะนะครับบนพื้นที่นะครับนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างครับแล้วถ้าเกิดท่านมาเที่ยวหัวหินนะครับมาเที่ยวที่วัดห้วยมงคลก็อยากให้เชิญชวนมาที่นี่นะครับที่บ้านหลังสุดท้ายของน้องหมาจรจัดนะครับนะแล้วก็มาให้โอกาสแบ่งปัน กับสิ่งดีๆให้กับสิ่งที่มีชีวิตร่วมโลกกันนะครับนะเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูข้างในกันครับเชิญครับ ครับตอนนี้ผมมาถึงข้างในแล้วครับนะตอนนี้เราเข้าไปข้างในแล้วครับนะ
ครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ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 ผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
ครับตอนนี้เข้ามาด้านในนะครับนะฮะ
ครับเชิญเลย
นะครับก็จะมีน้องๆค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
นะก็มาที่นี่ก็อยากให้ทุกคนแวะมานะครับนะฮะแวะมาที่นี่ได้นะครับ
ใช่ครับ
มีประมาณกี่ตัวครับที่นี่ครับ
ตอนนี้65แล้วครับ
65 ตัวนะครับยังไงต้อง
ใช่ครับ 65 แล้วครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะครับนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พอดีมาจากอยุธยานะครับมีโอกาสได้มาก็เลยมาแบ่งปันให้กับสังคมนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
เห็นว่าทางแม่โมกับพี่เพชรเองเนี่ยมีอุปการะและนี่2ตัวนี้มาจากไหนครับเนี่ยฮะ
น้องตัวนี้จะเป็นสมาชิกคนล่าสุดครับ
อ๋อนี่สมาชิกล่าสุดนะครับ
ใช่ครับสมาชิกล่าสุดมีทั้งหมด 4ชีวิตครับ
โอ้ อ๋อมี4ชีวิตล่าสุดนะครับนะฮะ
ครับใน4 ชีวิตครับ
อ๋อพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ
ก็น่าจะได้พอสมควรครับบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะไว้ให้เขาวิ่งเล่นในช่วงตอนเช้ากับตอนเย็น
นะครับ นะฮะ ครับ อ๋อ นี่ครับนี่เป็นบริเวณที่ น้องๆเนี่ยจะออกมาออกกำลังกายกันตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับเนี่ยฮะ นะครับก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับนะฮะค่อนข้างกว้างมากนะครับนะฮะ
ไม่เอาลูก
กว้างมากเลยนะครับนี่เนาะ โอ
<laughs> เด้อ้ ไม่เอาไม่แกล้งพี่ไม่แกล้งพี่นะไม่แกล้งพี่พี่เขามาเยี่ยมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พวกต้นไม้พวกผลไม้พวกนี้ที่เราปลูกอะครับเรากะว่าเดี๋ยวอนาคตถ้ามันโต
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราก็จะเอาเป็นผลผลิตแล้วก็ไปขาย
อ๋อ
พอเราได้ขายตรงนี้ปุ๊บเราก็ได้เอากำไรตรงนี้มาดูแลพวกนี้ต่อไป
ครับผมครับ
ครับ
ครับดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับยังไงก็มากันที่บ้านหลังสุดท้ายของน้องจรจัดนะครับที่ตำบลหินเหล็กไฟนะครับอยู่ที่หัวหินครับท่านมาเที่ยวหัวหินนะครับมาเที่ยววัดห้วยมงคลนะครับยังไงก็แวะเข้ามานะครับนะก็มีอะไรก็อาจจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0841063940 นะครับนะเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
ได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ข้างในนะครับเนาะ โอ้เมื่อกี้เราไปดูที่บริเวณออกกำลังกายนะครับ
ครับผม
ที่ด้านในนะครับเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโดยรวมของบ้านนะครับ
ครับบริเวณบ้านนะครับ
พื้นที่ด้านนอกตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้ก็จะไว้ตากกรงเวลาช่วงเช้านะครับ
นะฮะ ครับ ครับ อืม
แล้วก็
ครับ
ตรงนี้จะเป็นโซนที่น้องๆจะอยู่เล่นกันเวลาช่วงเวลาปกติ
ครับ ครับ ครับผมครับ
บางคนอาจจะต้องอยู่ในกรงนะครับถ้าพี่ๆมาเยี่ยม
ครับ ครับครับ
แล้วก็ตรงนี้ครับ จะเป็นสระกายภาพที่ยังใช่ครับไว้กายภาพ
อ๋อมีสระ น้ำไว้กายภาพเนี่ยครับมีสระน้ำนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ฮะไว้กายภาพนะครับนะฮะ
ครับไว้กายภาพ
โอ้ดีแล้วครับครับ
เพราะว่าเรามีน้องหมาที่เขาพิการนะครับอย่างพี่คนนี้
ครับ ครับ ครับ
ยังเดินไม่ได้
ครับ โอเคครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าอดทนครับ
อดทนนะครับนี่ชื่อน้องอดทนนะครับ
อดทนครับ
นะน้องอดทนนะครับนะฮะ
นะฮะ อย่างเงี้ยอย่างเราก็ต้องเอาไว้กายภาพ
นะ นะฮะ ครับ
แล้วก็แบบนี้ครับ
ครับ
อย่างนี้
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่อลุงแฮก
โอเคครับ
ชื่อแฮกครับ
โอเค
แกจะไม่มีขา
ครับครับ ครับไงก็ขอเชิญชวนนะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับรับปีใหม่ปีนี้นะครับ2564นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ